สวัสดีค่ะ วันนี้แม่จะมาเปิดถุงของฝากค่ะ ก็คือว่า คุณตาคุณยายแล้วก็คุณน้าของเฌอแตมนะคะ ซึ่งก็คือคุณพ่อคุณแม่และน้องสาวของแม่เอง ไปเที่ยวญี่ปุ่นกันมาค่ะ แล้วก็ซื้อของฝากมาให้ แม่กับเฌอแตมเยอะมาก คือส่วนใหญ่ก็คงจะเป็นของเฌอแตมนะ <laughs> เยอะมาก ซึ่งแม่ดูแล้วเนี่ย แม่บอกได้เลยว่า ถ้าแม่พาเฌอแตมไปเองนะ แม่ก็ไม่ซื้อให้เยอะขนาดนี้นะ ได้ของฝากมาเยอะจริงๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ตอนนี้นะคะก็จะอยู่ในอย่างนี้อยู่นะ กึ่งกึ่งกึ่งเดี๋ยวแม่จะหยิบออกมาให้ดู อันนี้อันแรกนะคะ เป็น potato chip กล่องแพ็กเกจก็จะเป็นอันนาเอลซ่าแล้วก็โอลาฟนะคะ
เอ้า
นี่ ต่อมาค่ะ หยิบมาอีก
นี่หมอ
อ๋อ อันนี้เนี่ย เป็นเอลโม อันนี้รู้สึกว่าจะไป <coughs> ที่ Universal Studio ที่ญี่ปุ่นนะคะ อันนี้จะขายอยู่ในนั้น เห็นคุณน้าของเฌอแตมมาเล่าให้ฟังว่าข้างหน้าร้านที่ขายเนี่ยค่ะ จะมีอันนี้ตัวโตๆยืนอยู่นะ ในนี้ก็น่าจะมีขนมนะ หรือมีอะไรอยู่ เดี๋ยวแม่ขอรีวิวแยกนะคะ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะ เป็นเอลโมกับเพื่อนเอลโมนะคะ เป็นช่วงหน้าหนาว แต่ทำตัวเป็นตุ๊กตาหิมะกัน
ใครขี้เกียจ ใครขี้เกียจ
อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ทำผมเฌอแตมค่ะ คุณยายก็ซื้อมาให้ตกแต่งผมเฌอแตมนะ เป็นคิตตี้ <coughs> มีโบมีกิฟ อันนี้จากพอยอาร์อาส
ไม่ได้ให้ดู
อันนี้ถูกใจแม่มากเลยอ่ะ นี
ทำไม่ใคร
ตะกร้าช็อกกิน2อัน
นะ
โอ้ไข่เดี๋ยวสิใจเย็นๆตะกร้าช็อกกิน2อัน เดี๋ยวเรามาเปิดกัน ขอแยกวิดีโอได้ เดี๋ยววิดีโอเปิดอีกนะ แล้วก็มี <coughs> พุดดิ้งไข่ขี้เกียจ
อร่อย
2อัน ก็มี นี่เฌอแตมยังไม่เห็น ช็อกโกแลตของ Frozen อันนาเอลซ่าค่ะ เฌอแตมยังไม่เห็นนะสิ นี่ <laughs> นี่เฌอแตมอย่าพึ่งสิ
เรียนอ่ะ
อันนี้ก็เป็นกล่อง จากสนุปปี้ทาวน์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันนะ ในนี้ก็ต้องขนมหรืออะไรสักอย่างนะ แต่กล่องแม่จะบอกว่าแพ็กเกจน่ารักมาก ตัวกล่องก็น่ารักมากแล้วอะค่ะ
มันเป็นแบบอันนี้เหมือนกันนะ
ใช่ใช่คู่นี้เหมือนกันเลย ใช่ค่ะ ขนมนะ potato chip กับช็อกโกแลต ของโปรดกันทั้งนั้น ยื่นค่ะ
นั่นเนี่ยเคยชอบ
คริสตอฟ สเวน
เฮ้ย เอเวนดูอันนี้อยู่อ่ะเวลาดูนี้ชอบแอนดูนี้
แม่งงมากเลยเฌอแตมอะลื้ออะ
ไปไหม ไปไหม
เปิดมีกดไข่มาให้ด้วยค่ะนี่คือคุณน้าของเฌอแตมนะคะ หยอดมานี่ยังไม่ได้แกะดูเลยนะว่าคืออะไรเอามาให้แตมเปิด
แม่ไปไหน แม่ ไป
โอเค อันนี้นะแป้งยังไม่ได้เปิดเลยนะลูกเอามาให้แตมเปิดเลยอ่ะเดี๋ยวแม่แกะนี่ให้เฌอแตม ขอบคุณค่ะ นี่นะคะหน้าตา อร่อยไหมคะเฌอแตม <coughs> นี่ถุงเท้า น่ารักมากเลยอ่ะ คิตตี้นะคะเป็นอ๋ออันนี้ก็ซื้อใน Universal Studio เหมือนกัน นี่ก็เป็นสนุปปี้กล่องสนุปปี้ค่ะขนมข้างในอ่ะคุณยายรู้สึกว่าจะใส่ขนมมาให้ เป็นชีสแท่งนะไม่ได้เกี่ยวกับกล่องนะ อันนี้ก็เห็นคุณยายบอกว่าจะให้เฌอแตมอ่ะใส่ ของทานเล่นไปทานที่โรงเรียน อันนี้น่ารักเพราะเฌอแตมเขาชอบสนุปปี้ด้วยค่ะเฌอแตมก็ชอบตัวการ์ตูนหลายตัวนะ แล้วก็มีชีสแท่งคือแตมก็ชอบทานชีสค่ะก็มีชีสแท่งมาฝากให้เฌอแตมทาน มีอะไรอีก
แม่ไปกับบางคู
ค่ะ อันนี้คือเจลลี่บีน โหน่ารักมากเลยอ่ะ <coughs> น่ารักมากเลยไม่อยากกิน เจลลี่บีนนะคะหลายสี แล้วก็ เหมือนจะหลายแบบนะ โอ้ยน่ารักอ่ะ แล้วก็ถุงนี้เนี่ยเหมือน
แม่ไหม
รู้ ค่ะถุงนี้เขาขายต่างหากค่ะก็ไปซื้ออันนี้มาแล้วคุณยายก็เลยไปซื้อถุงมาแอบบอกว่าคุณยายแอบบอกว่าถุงแพงมากเก็บดีๆ <coughs> บอกว่าเก็บดีๆนะถุงแพงเชียว โอ้ขนมค่ะ นี่ก็จะเป็นโอ้ เป็นเยลลี่คือเฌอแตมก็ชอบเยลลี่นะคะเยลลี่นี่แม่แอบเห็นมีรูปหมีด้วย นี่คือแก๊งเยลลี่เจลลี่บีนของเฌอแตมถุงแยกไว้นะ อันนี้คุณตาบอกว่าให้พกไว้ค่ะไว้อันนี้ซื้อจากวัดที่ญี่ปุ่นนะคะให้แม่พกก็จะช่วยคุ้มครองอะไรอย่างนี้นะ คุ้มครองให้ชีวิตดีๆ อันนี้เป็นขนมค่ะขนมหน้าตาแบบนี้ไอ้ตัว caramel corn น่ะ เราก็จะเห็นกันในไดโซะใช่ไหมไดโซะมีหลายรสนะเท่าที่แม่เห็นนะคะก็จะมีสีเหลืองสีน้ำตาลสีเขียวสีชมพูแต่ว่าสีฟ้ายังไม่เห็นแล้วก็พอดี อันนี้ก็ไปเจอคุณนาก็ไปเจอที่ญี่ปุ่นใช่ไหมแล้วเฌอแตมก็ชอบอยู่แล้วชอบทุกรสเลย
นะคะอ่ะ
แล้วแป้มไปเจอไงลูก เป็นใส่หมวกคริสต์มาสด้วยแหละ น่ารักเนาะรสอะไร รสอะไรดูจากถุงแม่งดูไม่ออกเลยอะแต่ก็น่าจะอร่อยเพราะว่าเท่าที่กินกับเฌอแตมก็อร่อยทุกรสเลยนะคะ อันนี้ผงโรยข้าว น่ารักเนอะผงโรยข้าว เป็นงาเนอะเป็นงาขาวงาดำแล้วก็มีผงปรุงรส ถุงนี้ยังไม่ได้แกะเลย ถุงเท้าเป็นรูปรถไฟชินคันเซ็นเหรอ
หลักกันไหน
ถุงเท้าน่ารักมากเลยเป็นรูปรถไฟอ่ะมีสีเขียวสีแดงสีน้ำเงิน
เจ้าหนาน่าจะ ไหนยังไงอ่ะ
ใส่ได้ค่ะเฌอแตมก็จะใส่ได้แล้วล่ะเพราะว่าเฌอแตมเท้าโตเฌอแตมเท้าใหญ่จะใส่ได้แล้วน่ารักจัง ถุงนี้เป็น ดิสนีย์ถุงดิสนีย์ช็อปนะคะ ดูสิน่ารักอ่ะ ถ้วยน้ำอ่ะถ้วยน้ำรุ่นที่เป็น มิกกี้เมาส์ตัวการ์ตูนตัวกลมๆนะคะ อันนี้มันเป็นเกมใช่ไหมมันดังมาจากเกมใช่ไหมน่ารักเชียวดูสิถ้วยน้ำ อันนี้แม่ใช้เองได้ไหมอะหรือต้องให้เฌอแตมแม่ชอบ มีช็อกโกแลตรูปหัวใจ2อันอยู่ข้างล่าง แล้วก็
ไอ้ก็กินน้ำว่ากิน
ไว้เฌอแตม ใช่ค่ะ ดูข้างในกันไหม
แจม
เป็นอย่างเงี้ยเป็นทอฟฟี่สีขาวๆ
กิน ก็ เนี่ย มันก็กินอยู่อ่ะ
หวานๆเปรี้ยวนิดๆค่ะ เธอน่ารักมาก เจออีกแล้วอ่ะแม่เจอได้ไข่กาสะปองมาอีกแล้วอ่ะเดี๋ยวนี้เราทำคลิปกันดีกว่าไข่ญี่ปุ่นเห็นไหมไม่ต้องไปเราก็ได้ไข่มาเฌอแตม <laughs> มีเงินด้วยล่ะมี1 เยนมาด้วย พลาสเตอร์ยางลูกคิตตี้ค่ะ เดี๋ยวไว้มาแกะดูข้างในนะว่ามีลายอะไรบ้างนะเดี๋ยวไว้แม่แกะแยกให้ดูนะ อันนี้เป็นวัดที่เขาไปเที่ยวกันนะคะวัดที่เขาจะมีจุดเด่นที่เสาอันเนี้ย เป็นวัดที่ถ่ายละครเรื่องกลกิโมโนอะค่ะ จะบอกว่านี่คือสกุชชี่แน่ๆเลยอะคุณยายคุณแม่ก็ฝากคุณตาคุณยายและคุณนาว่า <coughs> ช่วยดูสกุชชี่ให้ด้วย
นะคะ
ปรากฏว่าเขาไปเที่ยวกันอะเป็นเมืองโอซาก้าค่ะไปแถบโอซาก้าไม่ได้มาโตเกียวใช่ไหมเขาก็ไม่เจอคือเขาก็เที่ยวนะแม่บอกไม่ได้ซีเรียสนะคะอย่างเงี้ยถ้าเจอก็ฝากดู
ย
ก็ไปเจอมา1อัน น่ารักมาก เจอที่วัดด้วยนะหรือวังวัดหรือวังนี่แหละดูสิ
นั่ง
ญี่ปุ่นเขาน่ารักเนอะ คือตอนนั้นแม่ก็เคยไปญี่ปุ่นแม่จะบอกว่าญี่ปุ่นน่ะ ตามวัดต่างๆวัดต่างๆวังต่างๆหรือสถานที่ท่องเที่ยวตามธรรมชาตินะคะของที่ระลึกเขานะทำน่ารักแบบนี้เลยอะน่ารัก อาจจะเป็นบางอันก็มีคิตตี้มีโดเรมอนมีอะไรอย่างงี้ด้วยนะแต่ของที่ระลึกเขาจะแบบเนี่ยทันสมัยน่ารักเป็นสกุชชี่อุ้ยสโลด้วยอันนี้รักที่สุด ดูสิเดี๋ยวนะถ้าแม่ไปเองนะ แม่จะพยายามเสาะแสวงหา เอามาฝากกันนะนี่ชอบมากชอบมากแม่ชอบมาก ติดมีดอกซากุระติดตรงนี้ด้วยแต่อันนี้สกุชชี่ล่ะ เขียวตุ้ย ต่อไปนะคะก็จะเป็นนี่ที่เขาบอกว่าไปโอซาก้าต้องซื้อนะ มันคือกุลิโกะพรีเมียมค่ะ กุลิโกะพรีเมียมที่ชื่อว่าพรีเมียมแล้วก็เป็นของนิยมเนี่ยเพราะว่าเขาบอกนะคะว่าวัสดุทุกอย่างที่ใช้ทำเป็นของพรีเมียมทั้งหมดเหมือนนมก็ต้องนมชั้นดีสุดแป้งก็แป้งดีสุดทุกอย่างจะต้องดีสุดนะคะแล้วที่สำคัญ รสชาติของกุลิโกะเขาก็จะหลากหลายใช่ไหมเขาจะมี ที่เนี่ยเขาจะมี standard อยู่3รสที่มีตลอดแล้วเขาก็จะมี รสอีกประมาณ 4-5 รสที่ใน1ปี <laughs> ที่จะมีผลิตแค่ ปีเดียวคือสมมุติปีนี้ทำรสมะม่วงออกมาอย่างเงี้ยพอหมดปีนี้ก็จะไม่มีแล้วนะคือปีหน้าจะเป็นรสอื่นไปมันก็เลยจะเป็นอะไรที่พรีเมียมแล้วก็หายากนะคะนี่ต้องไปเข้าคิวซื้อนะ คุณยาย กับคุณน้ากับคุณตานะก็ซื้อมาฝาก2รสนี้นะคะเดี๋ยวแม่จะรีวิวให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะว่าอร่อยไหมแต่เขาว่ากันว่าอร่อยมากนะ กลับมาที่ Universal Studio ของเรา นี่ อันนี้ แม่ชอบมากเลยมันคือ กระป๋องใส่ป๊อปคอร์น ที่เวลาไปเที่ยวใช่ไหมคะเขาก็จะมีตู้รถเข็นป๊อปคอร์นอย่างเงี้ยเวลาซื้อเขาจะซื้อใส่กระปุกนี้เวลาเราเดินกินเราก็คือสะพายปุ๊บเปิดไปสะพายแล้วก็เดินกินจุ๊บจุ๊บอย่างนี้แต่มันจะคิวยาวมาก อันเนี้ยตอนนู้นแม่ไปดิสนีย์ก็จะมีประมาณเนี้ยกับกติก็จะเป็นรูปมิกกี้เมาส์มินนี่เมาส์อะไรเงี้ยก็คิวยาวมาก นี่คุณยายเฌอแตมก็ไปเข้าคิวยาวมากซื้อมาค่ะน่ารักมากอ่ะคือเฌอแตมชอบมินเนี่ยนแต่ตัวนี้แม่นี่ถูกใจมากดูตานะ <laughs> แล้วก็ดูดีดูดีมากๆนี่เปิดหยิบป๊อปคอร์น นี่ใส่ห้อย ตอนคุณยายเอามาฝากป๊อปคอร์นยังมีอยู่เลยนะคะคุณยายก็เก็บป๊อปคอร์นออกมาให้เฌอแตมชิมต่อไป ไป Universal Studio ที่ญี่ปุ่นนะคะที่ขาดไม่ได้ก็คือ แฮร์รี่พอตเตอร์ใช่ไหมเขาก็ไปเที่ยวแฮร์รี่พอตเตอร์กันนี่คือแก้วเบียร์ค่ะแก้วเบียร์ที่ในเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์จะมีบัตเตอร์เบียร์
แม่ขอได้หน่อยนะ
<laughs> <coughs> จิบๆ บัตเตอร์เบียร์นะคะ เขาก็ทานกันที่นั่น แม่ก็ถามว่าอร่อยไหมคะ
ไอ้บอกเลย
ก็บอกว่ารสชาติเหมือนบัตเตอร์สกอตที่ไวรัสไอติมนะ เหมือนบัตเตอร์สกอตแต่ซ่าๆ นี่นะคะ ก็จะเป็นแก้วเบียร์ น่ารักเนอะดูสิ แล้วก็ได้มีนี่น้ำฟักทอง ก็น่าจะจากตรงแฮร์รี่เหมือนกันนะ เดี๋ยวแม่จะรีวิวนะคะ ขวดน่ารักมากอ่ะ สิน่ารักสุดๆ น่าจะอร่อยไหมน่าจะอร่อยนะ แล้วก็นี่ เป็นบัตเตอร์เบียร์เหมือนกัน ข้างในยังไม่รู้เป็นอะไร คาดว่าน่าจะเป็นทอฟฟี่นมหรือเปล่า แล้วก็อันนี้ชิ้นสุดท้ายค่ะ นี่สนุปปี้อีกแล้ว นี่ อันนี้ก็สนุปปี้ใช่ไหม เรามีไข่กี่ฟองเลยเนี่ย นี่ก็คือสนุปปี้ใช่ไหม นี่ก็สนุปปี้ อันนี้ได้มาจากมันที่ร้านอาหารใน Universal Studio นะคะ ใส่สปาเกตตี้ คุณตาสั่งอันนี้มาเพื่อจะเอากระป๋องนี้ใช่ไหม คุณตาก็ทานสปาเกตตี้ไป กระป๋องก็เก็บมาให้เฌอแตม แต่ว่าข้างในคุณยายก็ ใส่ที่มัดผมอะไรที่ซื้อมาฝากเฌอแตมกลับมาค่ะ อย่าลืมนะฝากติดตามแม่ปูเป้ที่ Instagram แม่ปูเป้กับเพจแม่ปูเป้ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel นี้ไว้ด้วยนะ วันนี้แม่กับเฌอแตมไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ